อันนี้คือ cable car ที่เมืองดาลัดนะครับ ประเทศเวียดนาม ในวันที่แดดไม่ค่อยสดใส อากาศเย็นครับ นี่คือผู้มานะครับ โอเค บรรยากาศโดยรอบ นะครับ ฝั่งโน้นคือเมืองดาลัดนะครับ ตกไปเป็นไงเนี่ย เราว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆก็คงปิดอ่ะ
อืม ก็ต้องปิดนะ
มีลมนะ กระเช้านะครับ เมืองดาลัดนะครับ ปิด